สวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนนะครับเนาะเฮากับเที่ยวพอกับเพื่อนๆนะครับในช่วงบ่ายๆค่ำๆในอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮากับสีมาใครเครียดจักน้อยนะครับเนาะนะครับหน้าดำคำเครียดซะเหลือเกินนะครับเนาะสำหรับเลขของเฮาก็เข้มข้นเข้าไปเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับเลขบนเลขล่างนะครับเนาะเลขล่างเลขบนเลขบนงวดนี้มาดีขนาดนะครับเนาะมาดีนะครับเราก็เลขล่างก็มาดีขึ้นกันนะครับเพื่อนๆเนาะกินกันบ่ลงเลยงวดนี้แตกสามตัว หรือไม่นะครับเนาะนี่นะครับเนาะรอรุ่นนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เอาใครเครียดนะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวชิวๆไปเลยนะครับเนาะนะครับผมเนาะนะครับผมสำหรับเลขตัวนี้ก็คือเฮากะมากตำแหน่งไปที่เรียบร้อยนะครับเด่นมาประมาณหาหกงวดนะครับเนาะในเลขตัวนี้คือวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะเบิ่งเส้นทางกันเลยตัวเลขเนาะนะครับผมว่าเดินไปแบบใดเนี่ยนะครับตำแหน่งที่เอาใส่นะครับหลักแสนหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักหน่วยครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สาม หนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่บวกสามคงที่หลักแสนคือเลขสี่วางเลขสี่เลยนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหนึ่ง หนึ่งเป็นสองเอ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นะครับโอ้ยบานที่นี่ มันสิได้เห็นยังบ่ละเนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นะหลักหน่วยครั้งที่ หนึ่ง สองครั้งหนึ่ง หนึ่งเป็นสองนะครับหลักหน่วยครั้งที่สองคือเลขเก้านะครับว่างเลขเก้านะครับเนาะแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามเลขเจ็ดนะครับ หลักสิบครั้งที่สี่เลขสี่ หลักหน่วยครั้งที่สี่เลขสอง บวกสามคงที่นะครับเนาะนะครับบวกสามคงที่ นะครับ นะครับเนาะแล้วบันที่นี่นะครับเนาะโอ้แมวกวนนะครับเนาะ แมวกวนเหลือเกินนะครับเนาะ ที่ได้เอาแสมาไว้ได้บัดแสเอาแสมา เอาแสมาเตรียมไว้จะตีตัวนั้นตีตัวนี้นะ เนาะ อ่า นะครับเนาะ นะครับในตำแหน่งนี้นะครับเราก็บวกกันไปเลยนะครับเนาะบวกกันไปเลยนะครับก็คือสี่บวกสองเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งนะครับเนาะได้หนึ่งนะครับเนาะ งวดต่อมาเรียกว่าเก้าหนึ่งไปหลักหน่วยนะครับไปหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาประมวลผลแล้วได้หกนะครับได้หกนะครับหกตัวนี้นะครับงวดต่อมาออกสี่หก หกไปหลักหน่วย นะครับหก ไปหลักหน่วย นะครับเนาะไปหลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะประมวลผลแล้วได้เลขหกนะครับได้เลขหกตัวเดิมนะครับได้เลขหกตัวเดิมนะครับแล้วก็เลขก็ออกหกหกนะครับเนาะก็มาสองหลักเลยเพราะว่ามันเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลมาสองหลักนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะ ประมวลผลออกมาได้เลขสี่นะครับเลขออกสี่สี่พอนะ ออกสี่สี่นะครับสี่ นะครับเลขออกสี่สี่ไปเลยนะครับ งวดต่อมาประมวลผลได้สามเลขออกหกสามนะครับได้สาม ออกหกสามนะครับ นี่นะครับเนาะ ในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะประมวลผลออกมาได้เลขสี่ ได้เลขสี่นะครับออกหนึ่งสี่พอนะ นะครับ นะครับได้หนึ่งสี่นะครับเนาะ สำหรับนะครับงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะสำหรับงวดล่าสุดนะครับเนาะเดี๋ยวเฮ้าสีไปประมวลผลนะครับเนาะนะครับผม พร้อมกับเพื่อนๆนะครับสองงวดล่าสุดเราก็งวดต่อไปเป็นงวดที่สามนะครับเนาะเดี๋ยวเฮ้าสีมาประมวลผลไปเลยนะครับเนาะ นะครับผมเฮากะสีมาเบิงสองงวดล่าสุดแล้วก็งวดวันที่หนึ่งธันวาเป็นงวดที่สามนะครับสองสามงวดล่าสุดนี้นะครับเฮาสีประมวลผลไปพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะว่ามันสิออกมาเป็นในรูปแบบใดนะครับเนาะในตำแหน่งที่ออกมาประมวลผลนะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับก็คือหลักแสนนะครับหลักแสนก็คือเลขเก้า นะครับเนาะ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขแปด สองครั้งเป็นหก นะครับหลักหน่วยครั้งที่สองคือเลขเจ็ด หลักร้อยครั้งที่สามคือเลขเก้า หลักสิบครั้งที่สี่คือเลขเจ็ด หลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขสอง บวกสามคงที่ ในตัวนี้บวกกันไปเลย หก เก้าบวกหกเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม ได้สาม งวดต่อมาเลขออกไปที่หกสาม หกสามนะครับหกสามเนาะ นะครับเลขสามตัวนี้ก็ไปหลักหน่วย นะครับ นะครับงวดต่อมานะครับงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี้นะครับประมวลผลไปเลยนะครับนี่นะครับเนาะในตำแหน่งนี้นะครับ หลักแสนคือเลขเจ็ด นะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขสาม สองครั้งเป็นหก หลักหน่วยครั้งที่สองคือเลขห้า หลักร้อยครั้งที่สามคือเลขศูนย์ หลักสิบครั้งที่สี่คือเลขสี่ หลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขเก้า บวกสามคงที่ นะครับบวกกันเลยในตำแหน่งนี้เนาะ เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่นะครับ เราก็งวดล่าสุดเลยออกไปที่หนึ่งสี่นะครับ เลขสี่ตัวนี้ก็ยังไปหลักหน่วยอีก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถือว่าเป็นหลักหน่วยก็ว่าได้เนาะหลักหน่วยก็ว่าได้มาหลักหน่วยอย่างเดียวเลย มาหลักหน่วยอย่างเดียวเลยโอ้ยปวดโผล่นะครับเนาะนะครับในงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลไปพร้อมกันเพื่อนนะครับปลาสีใดเป็นตัวใดเนาะหลักแสนมาเลยห้า นะครับ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขสอง สองเทียบเป็นสี่ นะครับ หลักหน่วยครั้งที่สองคือเลขหก นะครับ หลักร้อยครั้งที่สามคือเลขเจ็ด หลักสิบครั้งที่สี่คือเลขหก หลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขหนึ่ง บวกสามคงที่ บวกกันเลยนะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสองเอ้ยห้าบวกสี่เป็นเก้าเก้าบวกหกเป็น ห้านะครับเนาะ เก้าบวกหกเป็นห้าห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้าบวกสามเป็นสอง นะครับเพื่อนๆเนาะได้สองนะครับเนาะ ในงวดล่าสุดนี่นะงวดวันที่หนึ่งธันวานี่นะครับเนาะได้สองนะครับ ในงวดนี้นะครับได้สองนะครับเนาะนะครับ ได้สอง นี่นะครับเนาะได้สอง แล้วบานที่นี่นะครับเนาะในเลขตัวที่เราจับให้เพื่อนๆนะครับเนาะ ที่เราจับให้เพื่อนๆไปนั้นนะครับ หลักหน่วย แล่ไปที่หลักหน่วยรู้นะครับเนาะแล่ไปที่หลักหน่วยนะครับ ถ้าเขาแล่ไปที่หลักหน่วยนั่นนะครับเนาะในหลักหน่วย เขาจับให้เพื่อนๆในเลขล่างเนาะในเลขล่าง นะครับเขาจับให้เพื่อนๆไปกับไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับเนาะ คือตัวนี้นะครับนี่คือหลักหน่วยล่างนะครับเนาะ นี่หลักสิบ นี่หลักสิบนะครับหกแปดสี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์นั่นแหละเอาหกเติมมาเติมใส่ซื้อเพราะว่ามันไม่ติดดับนั่นเองนะครับหกแปดสี่ศูนย์นี่แหละตัวของมันกับแปดสี่ศูนย์นะครับเนาะนะครับแล้วบานที่นี่หลักหน่วยนะครับตัวนี้เป็นหลักหน่วย นะครับตัวนี้เป็นหลักหน่วย เฮาเอามาเทียบใส่กันนะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้นะครับเพื่อที่สิเอามาจับนะครับแล้วก็ในเลขตัวนี้นะครับได้ไปที่ศูนย์หนึ่งสองนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับแล้วก็เอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะมาครบสอง นะครับมาครบสองตัวล่างก็คือตัวนี้สูตรหลักนะครับอันนี้เป็นสูตรหลักนะครับ นี่สูตรหลักนะครับมาครบสองตัวล่างแต่ว่ามันเป็นเลขหลายตัวเล็กน้อยนะครับศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าเพราะว่ามันเป็นเลขเจ็ดตัวนั่นเองงวดที่ผ่านมาเขาก็ใส่สูตรนี้นะครับใส่สูตรนี้นะครับเจ็ดตัวนะครับหนึ่ง สี่มาตรงนี้ตึมเลยนะครับมาหลายงวดแล้วยังไม่หลุดสูตรนี้ยี่สิบงวดแล้วนะครับเนาะแต่ว่ามันที่หลายตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดพุ่นนะเจ็ดตัว นะครับแล้ววันที่นี่เอาหลักหน่วยตัวนี้มาเทียบนะครับเนาะ นะครับเอาหลักหน่วยมาเทียบนะครับเอาหลักหน่วยมาเทียบแล้วได้ศูนย์กับสองนะครับมันชนศูนย์กับสองนะครับตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะชนศูนย์กับสองถ้าชนศูนย์กับสองนะครับเนาะ ถ้าชนศูนย์กับสองนี่นะครับนี่นะครับมันจะชนศูนย์กับสองตรงนี้นะครับนี่นะครับศูนย์กับสอง นะครับ นี่นะครับสองตัวนี้นะครับ ชนศูนย์กับสองเฮ้าก็ได้จับให้เพื่อนๆไปที่ตัวนี้นะครับเนาะไปที่ตัวนี้ก็คือ หก แปด สี่ ศูนย์ในเลข หลักสิบนะครับเนาะในเลขหลักสิบ แล้ววานที่นี่ในหลักหน่วยนี่มันศูนย์กับสองเฮ้าก็จับไปมันจะได้แปดคูหกศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 นะครับ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง นะครับเนาะนี่นะครับมันแสดงว่าเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าจับแต้มแล้วนะครับเนาะแต้มของเรานะครับไปที่ตัวนี้ครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปดนะครับตัวที่เขาแต้มก็คือตัวนี้นะครับเนาะหกศูนย์ แปดศูนย์ สี่ศูนย์นะครับหกศูนย์ หกแต้มแปดศูนย์ แปดแต้ม สี่ศูนย์ สี่แต้มนะครับหกสอง แปดแต้ม แปดสอง ศูนย์แต้มไม่มีสี่สอง หกแต้ม นี่นะครับมันจะมีสองอยู่นี่หกสองกับสี่สองนี่ครับ หกสองกับสี่สองนี่นะครับเนาะนะครับอย่างไรก็ดีก็ยังอยู่ในโควต้าของเรานี่นะครับจับมาสองตัวนะครับแต่ว่าเฮากะ ไปจับเอาเลขศูนย์นี่นะครับเนาะจับเอาเลขศูนย์นะครับเพราะว่าเลขศูนย์นี่มันไปชนนะครับ มันไปชนอีกสูตรหนึ่งก็คือไปชน แต่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เฮามันเอาเฮาคำนวณผิดเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนกระทักมาอยู่ว่าคำนวณผิดว่าซั่นว่าเจ้าเว้าในคลิปเจ้าว่าได้อัน อันอิหยังอะแปดว่าซั่น คำนวณเบิ่งแล้วบ่ได้แปดว่าซั่นมันได้ตัวเก้าว่าซั่นเพิ่นว่าไว้นะครับสร้างว่าเนาะ <laughs> ไปเฮ็ดเบิ่งมาดแม่นความเพิ่นดีๆนะครับได้ตัวเก้าในงวดที่ผ่านมาเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเบ้ยสร้างว่าเนาะนะครับ ได้ตัวเก่านะครับเพื่อนๆเนาะแต่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์มันมีสองสูตรงวดที่ผ่านมาเฮาฟันให้เพื่อนๆก็คือฟันศูนย์นะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆจำได้บ่จำได้บ่นะครับเนาะจำได้อยู่บ่ว่าฟันศูนย์ให้นะครับเนาะนะครับลงคลิปให้อย่างดีนะครับเนาะฟันศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ฟันศูนย์บานนี้ อันเซียนอันเซียนลึกลับเพิ่นจังมาให้ที่หลังเด้เซียนลึกลับเพิ่นมาให้เฮาที่หลังเฮาลงคลิปไปแล้วเฮาฟันศูนย์ไปแล้วในเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวให้ให้ให้เพื่อนๆเบิ่งจักหน่อยนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเฮาไปฟันธงให้เพื่อนๆในงวดที่ ผ่านมาเนาะนะครับงวดที่ผ่านมา ฟันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะนี่นะครับ นี่ครับคือคลิปนี้นะครับเนาะคลิปนี้นะครับที่เขาลงให้เพื่อนๆนะครับก็คือนี่นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ล้านเปอร์เซ็นต์ชนกันมาศูนย์กับสาม นะครับฟันศูนย์ตัวเดียวเพราะว่าศูนย์มันชนในตัวนี้นะครับเนาะนะครับเลขสามมันเป็นตัวรองคือตัวนี้มันเป็นตัวรองเด้อนะครับเลขสามตัวนี้เป็นตัวรองนะครับในตัวนี้เนาะนี่เป็นตัวรองนะครับตัวกิ่งจะมีสามตัวคือเก้าศูนย์สองตัวนี้เป็นตัวรองปกติแล้วเขาจะเขียนสีแดงไว้นะครับเนาะจะเขียนเป็นสีแดงไว้ นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวสำรองเฉยๆตัวนี้เขาฟันศูนย์นะครับวิ่งศูนย์บนล่างนี่นะครับเนาะก็คือวิ่งตัวเดียวล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเนาะนี่เลขศูนย์ตัวนี้แล้วว่าในตัวนี้นะครับงวดนี้มันจะได้เป็นตัวไหนเดี๋ยวรอชมรอชมนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเลี้ยวเลขสองตัวนี้ของเขานะครับเพื่อนๆเนาะเลขสองล่างตัวนี้มาชนตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับมาชนหลักหน่วยศูนย์กับสองเนี่ยชนสองนะครับชนสองนะครับเนาะเลี้ยวที่นี่เขาก็จะจับไปที่หกศูนย์แปดศูนย์เอาเอาตัวที่เขาแต้มนะครับตัวที่เขาแต้มมีหลักหลักศูนย์นี่มีอยู่สามคู่นะครับหลักสองนี่มีอยู่สองคู่รวมแล้วเป็นห้าคู่นะครับเนาะก็จะเพิ่มไปอีกเป็นหกสองกับสี่สองนะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้นะครับถ้ามันเด่นถ้านะครับ เพราะว่าเลขหกไม่ติดดับนั่นเองนะครับเนาะไม่ติดดับนะครับเลขดับสิบสองสูตร เหลือเลขหกตัวเดียวโคโลอยู่ ดับสิบสองสูตรดับไปทั้งหมดถึงเก้าตัวนะครับดับไปศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ห้า เหลือหกตัวเดียวโคโลนะครับเนาะนี่นะครับเนาะเอานะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวนี่นะครับเนาะเดินมาจากงวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกำลังดีกำลังดีนะครับเนาะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบเด้อนะครับเนาะนี่นะครับประมาณสิบแต่ว่าคันสิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบไปแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวจะเลยโค้งนะครับเนาะมันจะเลยโค้งไหนนะครับเนาะนะครับเลยโค้งไปเลยโค้งอันตรายตรงไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะตรงไปเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ นะครับเนาะนี่นะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้เข้ากับคำนวณให้เพื่อนๆในสามงวดล่าสุดนะสองงวดล่าสุดนี่เนาะนะครับเลขตัวนี้ได้ได้สามไปลักหน่วยได้สี่ไปลักหน่วยแล้วก็มาโฟกัสตัวนี้อีกเพราะว่ามันเป็นอย่างที่มันก็ได้สองแล้วก็มันก็เป็นมักสิไปลักหน่วย แล้วตัวนี้มาตรงกับลักหน่วยตัวนี้อีกบานี่เฮ้ยจังอะไร สองอะไรดีนะครับสองอะไรดีนะครับมันเป็นเลขคู่เลยมันเป็นเลขคู่เลยนะครับเลขคู่มันก็เหลือสี่ห้าตัวมีห้าตัวกับศูนย์สองสี่สอง ศูนย์สองสองสองสี่สองแปดสอง ทันตัว นะครับศูนย์สองสี่แปดศูนย์สองหกสี่แปดนะครับเนาะศูนย์สองสองสองสี่สองหกสองแปดสองนี่นะครับเนาะนี่เท่านี้นะครับแต่ว่าเขาจับมาแล้วสี่นะครับเหลือสองตัวเดียวนี่ที่บอแม่นนะครับเนาะก็สิเป็นสองสองมีสี่แต้มด้วยนะครับสี่แต้มด้วยนะครับมันเป็นเลขคู่เด้หลักสิบนี่หลักหน่วยมันก็เป็นเลขคู่เด้นะครับ นี่นะครับเนาะนี่นะครับจับมาตามนี้เลยศูนย์กับสองเป็นเลขคู่นะครับเนาะบานที่นี่ก็ได้ไปที่นี่มันอาจจะเป็นสองสองหรือไม่นะครับเนาะนี่เขาจังค่อย มาเบิ่งกันนะครับเนาะนะครับในเลขหลักเลขวิ่งล่างตัวเดียวตัวนี้นะครับเนาะ เลขหนึ่งเลขสองเลขสามมันน่าสนใจนะครับน่าสนใจมาก น่าสนใจมากเลยเพราะว่าเจ็ดแปดเก้านะครับหาหกเจ็ดมันออกมาดูแล้ว เหลือสองนี่ครับยังไม่มานะครับเหลือสอง สองนะครับหลายงวดแล้วสองหลายงวดแล้วยังว่ามานะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขล่างนะครับเนาะ ส่วนมากมันก็สิมีตั้งแต่เลขสูงสูงนะครับเลขสูงสูง นะครับ ห่างสองไปนะครับตั้งแต่หกสองเนี่ยครับตั้งแต่หกสอง นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดงวดแล้วสองมาๆนะครับเนาะสองสมควรจะมาแล้วสมควรจะมาแล้วนะครับมีแต่ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนี่มาแล้วนะครับเหลือสองเอานะครับผมสองก็โอเคอยู่ยังไม่มานานก็ลูกงวดนี้ก็น่าสิเป็นไปได้สูงนะครับสำหรับเลขสองตัวนี้เนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้เนาะในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวสิมาลงหลักหน่วยบนให้นะครับเนาะหลักหน่วยบนนะครับเดี๋ยวสิมาลงหลักหน่วยบนเนาะนะครับสำหรับเลขตัวนี้ก็คือวิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้ได้สองนะครับได้สองนะครับเนาะเอาจะไว้เพียงซ้ำนี้ล่างเพิ่นไปเลยนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งแก้มแดงองตองกับเบิร์สุขสุขคนนะครับ เอานะครับผมกะ มันกานะครับเนาะอันตัวไหนมันผิดนะครับเอกแจ้งมาเลย <laughs> ผิดดูดูนะครับผิดดูนะครับถ้าผิดตัวใดก็แจ้งมาเดี๋ยวแอดจะเข้าไปตรวจสอบนะครับเนาะแอดจะเข้าไปตรวจสอบในเพื่อนก็แจ้งมาอยู่ดอกว่าอันคำนวณอันไอ้อหย่างหลักหน่วยคือหลักหลักสิบหลักสิบล่างอีหยังนี่แหละแต่ว่าเขาไปตรวจสอบแล้วถูกต้องนะครับเนาะถูกต้องเพราะว่ามันบ่แม่นเลขเจ็ดเด้อมันมันหกเทียบเด้อเจ็ดคูณหก นี่เจ็ดหกสี่สิบสองได้สองถูกต้องแล้วเนาะนะครับที่เพิ่นแจ้งเข้ามานะครับเนาะนะครับผมเอาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเด้อนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ